สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับผม สวัสดีต้อนรับนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ มาแล้วนะครับผม นั่งร้านนะครับ เสริมเวทีในรูปแบบใหม่นะครับพี่น้องนะครับ มาแล้วนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ นั่งร้านใหม่แกะกล่องเลยครับพี่น้องครับผม ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สำหรับนั่งร้านนะครับ สำหรับฉากหลังเวทีนะครับ ตอนนี้เวทีเฮากะได้ 40% แล้วนะครับ อุ้ย บอสเฮานั่งแบบเท่ๆ ครับพี่น้องครับ นั่งแบบเท่ๆ นะครับ ผู้เดียวทั้งเวทีครับผม ตอนนี้ครับ กำลังคุยธุระอยู่นะครับ บอสเพิ่นไปซื้อเองกับมือเลยนะครับพี่น้อง ไปสั่ง ไปซื้อนั่งร้านนะครับ ไปเองกับมือเลยนะครับผม บรรยากาศครับพี่น้องครับ เวทีอย่างสวยหรูเลยนะครับ เวทีอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับผม ป๋าอำนาจครับ ผู้ออกแบบเวที บรรยากาศครับพี่น้อง 40% แล้วนะครับ เวทีนะครับ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ พี่น้องครับ ซื้อบัตรนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้อง บัตรละ 100 บาทนะครับ มีศิลปินรับเชิญนะครับ น้องนกพงศกรนะครับ แล้วก็น้องยุกิ น้องมาร์ค จิรพันธ์นะครับ ศิลปินนักร้องรับเชิญนะครับ ในมื้องานนะครับ วันที่ 8 นะครับผม เอาบอสขึ้นไปนั่งเท่ๆ อยู่สูงนะครับ <laughs> ขึ้นไปนั่งเท่ๆ อยู่สูงนะครับบอส <laughs> กำลังคุยธุระ เพิ่นกำลังคุยธุระครับพี่น้อง กำลังวางแผนเวทีใหม่ กำลังยุ่งอยู่บอสช่วงนี้ พรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นนะครับงานรถแห่เฮาก็ ทำการ แสดงนะครับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับที่ บ้านกุดน้ำใสนะครับ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับมื้ออื่น
ไปว่า ที่เป็นไงก็โตบ่
แม่นเวทีใหญ่กว่าเก่า เวทีใหญ่กว่าเก่านะครับ กว้างกว่าเก่า เดี๋ยวเสียวัน บักแตงโมไปฝากไอ้ต้นเจ้าบาทก่อน แตงโมเอามาแต่บ้านครับพี่น้องแล้วเอาไปฝากอ้ายเล่าก่อน จักอีหยังแน่พี่น้องเต็มรถอะไรเงี้ย ฝากไอ้ เข็มน้ำ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปย่างเคาะห้อง พี่ต้นวิมลชัยครับ ก่อนจะเข้าแมวล่านะครับคืนนี้นะครับพี่น้องพ้อกันแมวล่า1 ทุ่มโดยประมาณครับพี่น้อง ไม่ได้
ของใหม่ก่อนแกนี่แล้ว
ของใหม่มื่อนี้ของใหม่
พระเอกวรชัย
ไม่แกะกล่องเอ้าพ่อกันนี่แล้วพ่อ
เอามายังอีก
สวัสดีครับผม
เจ้าไปเอาแตงโมมาแต่ใส่นี่ใบยะบาท
เอาบักแตงโมฮะ
ใบยะบาท
ใบเจ้าบาท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถุงละเศร้าครับผมไปใส่ครับไปใส่
ถุงเสื้อเอาไปเถอะอีก
โอ้ไปถอยรถ
โอ้ไปถอยรถให้
โมบะ
นั่งร้านนี่ครับนั่งร้านไปซื้อมาไหม
แกะกล่องเลยเนาะครับเนาะ
แกะกล่องนะครับนี่ไปเอามาเดี๋ยวนี้
บอดไปซื้อเองกับมือเลย
แม่นบอกกับผมนี่แหละไปกับเสียนนท์
กับพอลี่เฮาครับผม ไล่ไปเลยพ่อเดี๋ยวเจ้าชุด
เอามา 50 ชุดพ่อเอามาอีก
หาชุดมาพ่อเอามาอีก
แมน
โอ้จัดเต็มคักสาวหน่อยเฮา
จัดเต็ม ครับพี่น้องจัดเต็ม ไม่พอเอามาอีกเพราะวันบ่อยู่ไกลอยู่แถวนี้ละ
ครับ
แกะกล่องเลย บอกแตงโมเจ้าแกะกล่องมา
บักแตงโมแกะกล่องเดี๋ยวจะไม่พออีกถุงหนึ่ง
พี่โอ้ขอบคุณนะขอบคุณท่านให้กับขอบคุณรัฐเราพี่น้อง
ถุงละเศร้าครับถุงละเศร้า
ครับฮะ
ไอ้ถุงละเศร้าปกติขายละถุงละเศร้าแต่ว่าเอามื่อนี้เอามาให้พ่อซื้อเอามาให้กินเอามาให้กิน
โอ้ พี่โอ้ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพระเอกว่าอะไรใช่
ครับ
เดี๋ยวมื้อให้แต่งตัวก่อนสิถ่ายรูปไปให้น้องสาวเบิ่ง
มื้ออื่นแต่งตัว
แต่งตัวขึ้นรถแห่ไหม
โอ้มื้ออื่นแต่งตัวขึ้นรถครับครับผมมื้ออื่น
จังสิถ่ายรูป
ครับ
มื้อนี้รอโพด
มื้อนี้รอโพดมื้อนี้บ่ไปเต่าเลย
<laughs> เอาอีหลีน้องสาวบอกว่าข้าเจ้าไปเจ้าถ่ายรูปคู่เขาว่าใช่มาให้เบิ่งแหน่
ครับผม
พ่อให้ข่อยกินข้าวแซ่บเนี่ยพ่อนะ
อาสันเอาถุงนี้ให้พอแล้วก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะไปเอาถุงใหม่มาให้เรา
ฮะ ว้าอีหลีดิ
ครับ
ว่าบ่แม่น
ไปกินกับเขาว
อย่าว่าท่านจังซี่ได้เอาอีหลีดิ
เอาอีหลีเอาให้อีหลีครับนี่
ครับเอาพี่น้องเนี่ย
ให้อีหลีให้พอลี่
ขอบคุณแตงโมพระเอกวรชัยพระเอกรถแห่
ครับ ครับ เดี๋ยวจังสิเอามาให้ที่เราจะไม่ให้ต้นน้ำ
ครับพี่น้อง เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะไปเอาให้เราใหม่
มื้อนี้อยู่ไส อยู่รถติ
อยู่รถครับอยู่รถ
เอาไปเอามาได้เจ้าเด้อ ไว้แต่กินกับเขาวผู้เฒ่าไว้กินกับเขาว
ไปได้กินกับเขาวครับ ผู้เฒ่าพอดีกินกับเขาวกินเขาวแล้วก็ออกโม่ล้างปากต่อ
โม่แต่ว่าบอกโม่ล้างปากแต่เรียกว่าไปล้าง
<laughs> ล้างปาก
ระวังดีๆครับแตงโมครับแตงโมแตงโม
ครับ
นี่มาเบิ่งนี่ของแท้มาแล้วครับพี่น้องของใหม่
ของแท้ครับพี่น้องครับนั่งร้านนะครับ เดี๋ยวเซียน อู้ พี่เอาอยู่รถให้พี่ต้นวิมลใช่ไหมนะครับเพราะว่าเหลืออยู่2ถุง เอามาเพียไปหลายถุงอยู่เมื่อคืนเนี่ยก็ฝากบอสฝากแม่บ้านนะครับฝากไอ อาจารย์นักดนตรีเมื่อคืนนะครับ ไปใช่ละไอ้ต้นมันหัน ว่ามันสวนทางกันอีกวะพี่น้อง เอาย่างไปย่างมาพออันนี้สาเสียงใส่บ่นี่ ฮะ ไม่ได้ใส่ อ่ะมาแล้ววันนี้ โอ้ ไปตัดผมใหม่ขึ้นรอเลยครับวันนี้ โอ้ยว่าเป็นเบาสำหน่อยเว้ยวันนี้พูดนะมากงวดนี้พี่น้องครับ ซิกแพคไปเที่ยวทะเลมั่งกันซิกแพคขึ้นเลยครับพี่น้องครับ
จ้อยตัวนี้
<laughs> อันนี้ของฝากครับผมแตงโมครับ
ไม่ยังนี่ มันไม่หลายครับ โอ้ยขอบคุณน้องวรชัย เอา
แตงโม
แตงโมดังตัวนี้ไหม
ฮะ
แตงโมดังตัวนี้
แตงโมดัง
เป็นตะละ ดังดังดัง
<laughs> ไอ้พอดีน้องเอามาขายกันเลยเอามาให้สู้กินครับ
โอเคครับ
มากิน ไอ้บางหันนี่ถือบางหันว่าสิถือไปให้อ้ายแล้วบางหันนี่ว่าสิไปเคาะอยู่หน้าห้องได้บางหันนี่
เนาะ
บัดนี้ไปพ่อรี่พอดีก็เลยเอาให้แล้วถุงนั้นเลย
เลื่อนไปใส่ก่อนวะ
ฮะ
เลื่อนไปรถแห่นี่เนาะ
มื้ออื่นไปงานครับมื้ออื่นงานรถแห่อยู่อั่น ชัยภูมิ ไปนำกันว่ามื้ออื่น
กักเบิ่งก่อนว่าได้ไปดอก
ไกลติ
กัก บ่ได้ไปดอก
ก็ตัดผมแล้วคือเด็กหน่อย
ขอบคุณ ขอบคุณ
ผมถามมันลูกชาย เด่นอยู่นี่ว่า อันพ่อกับแม่อยู่ไส พ่อนอนอยู่ห้องเทิงว่าซั่นแม่เด้แม่นอนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
ไอ้ก็ได้ว่ามาเอาอันหน้าเสียวอันบักแตงโมให้อันเอาขึ้นไปให้พ่อเด้อ ลาบ่อยากบักแตงโมว่าซั่น
เนี่ย
เอาบ่อยากอันเอาไปให้พ่อกับแม่แหมเอาไปให้พ่อกินกับแม่กินแหม บ่อยากว่าซั่นว่า <laughs> เด็กน้อยอะเด็กน้อย
ของกองยืม เบิ่งของ
บ่ได้ถ่ายดอกงานไลฟ์สด
ฮะเป็นยังนั่น
เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเอา
ไลฟ์สดบ่
ใช่ไลฟ์สด
ไลฟ์สดบ่โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องปอไปเอ้ยไอ้ไซยิงสุขุสุขคนครับผม
เดี๋ยว อ่ะเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับพี่น้องปอไปเอ้ยไอ้ไซยิงสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผม ตาหมดกัดขังหนึงครับ
ล่าสุดขอไปปลุกเราไปกินของพี่น้อง
กำลังสิรับว่าหั่นอันนี้สามมาปลุกแหม่โอ้ยตายก็เลยได้คลิปซ้ำบัดนี้
ป้าเดี๋ยวโหดตัวนี้
ว่าสิรับจะเงียบ
อะไรอะไร อันนี้ของหนูนะ
อยู่เทิงรถตัน ตะมือเขาไปพุ่นเด้
ปาดอนิสา
ไปกรุงเทพพุ่นเด้
มึงพี่น้อง
ไม่ก็พี่ไม่ได้กลับไงหนูไม่ได้
บัดนี้เพิ่นว่า
สมโนครัวอนิสาครับ
เพิ่นสิมีงานนั่นน่ะ
แม่หนูมีงานมืออื่นเนี่ยหนูจะไปรับมืออื่นเดี๋ยวเอารถพ่นมาจังสีมาเอาขึ้น
ก็ว่ามีงานนี่หยังคือบ่มีอยากเสียนะ
แม่นอยู่บอกงานรับจริงต่างหากคนละอัน
เออ
อันสุดเฮาเพิ่นทันเอาลงจากรถแม่นบ่กล่องแหม
บ่
ผมว่าสิ
เน่าเบิดแล้วสุด
เอามาซักแหมว่าสิมา
เน่าเบิดแล้วสุดนั่นหมอลำ
จังว่านี่แหล้วครับ
แม่นอยู่ไว้ว่าสิค่ะ
ว่าสิเอามาซัก
เดี๋ยวมือแรงสิมาเอา
เหม็นอื้อแล้วบัดนี้
อันนี้อ่านหัวตะมานบ่นี่
มา
มาตะบ้าน
ได้
แต่ว่ามื้อคืนบ่มื้อคืนบ่มาซอยจุนำกันว่ามื้อคืน
คืนแล้วโอ้มื้อนี้ มาฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งพุ่นเนาะ
ว่าเป็นเท่าเหลือหรอพี่พ่อ
ตีหนึ่ง
เท่าเหลือเที่ยงขึ้น
ประมาณตีหนึ่ง
พวกผมออกพอดีเห็นบ่พวกผมกลับไปนอนพอดีเห็นบ่
อันนี้ของหนู
ฝนตกว่าซานตกแห้ง
ขอตัวไปอาบน้ำก่อนอายเดี๋ยวสิมาไหม
นี่ไง ฝนตกแห้งเลยอย่างนั้นมันเปียกของน้อง
ครับ ก็เลยเอางุ้มไปจังซี่เห็นบ่
มันก็งุ้มไปจังซี่แหละขึ้นทางด่วน เพราะว่าเอาหงายแล้วมันฟ้ามันสิปลิวหนี
ว่าซั่นฟ้าว่า ฟ้าสิปลิว
แม่น แต่งุ้มไปจังซี่แหละ
กระจกบู๊ย
มีเครื่องรถ จักมือแล้วพุ่นนี่อาทิตย์กว่าแล้ว
อาทิตย์กว่าแล้ว อันนี้ก็สิบ่เน่าคือกันบ่อยู่ในนี้ก็ได้
มันเน่าแล้วไป
โอเคครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณแตงโมว่าอะไรใช่เด้อ
นะครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็สิลงไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวสิไปฟ้าขี่รถนี่แหละ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ